สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวป่าอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้ กินข้าวป่า ปิ้งซี้นหลอด อันนั้น จี่หนังเค็มเด้อพี่น้อง สุโข สุโข นี่จี่ออกมาแล้ว กำลังปิ้งปลาแห้งอีกพี่น้องนี่เลย ปิ้งซี้นหลอดก็มีเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าทุ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง มาจูดตอยูคาถิ่มค่ะพี่น้อง
โอ้ย บ่ออกค่ะ ดูหนัง จี่หนัง มันก็บ่ได้กินแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่งเฮ็ดไม้ปิ้งก็ดิ ฟันลงมาพี้ก็บ่
มันคาตา
ผ้าฟันเนาะ
ปิ้งใส่กองห้าเลยพี่น้อง กองตอยูคา จูดตอยูคาถิ่ม มื้อนี้บดค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่แดดปานใด มาเจาะเบิ่งแมคโครคือเก่าแล้วพี่น้อง แมคโคร แมคโครจอดตอนนี้ จูดตอยูคาถิ่มค่ะพี่น้อง บัดนี้สิเตรียมหว่านข้าว เสาปลูกยูคาแล้วสิใส่ข้าวค่ะ ปิ้งปลาแห้งบัดนี้พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ปิ้งปลาแห้ง จี่หนังเค็ม ปิ้งซี้นหลอดหมดนี่พี่น้อง เอาไปจับมัน เอ้ย พี่น้อง พูดอะ ซี้นหลอดกับปลาแห้ง กับหนังเค็ม
มันเป็นมัน
ปลากับปลาหนังเด้อพี่น้อง ปลาหนังแห้ง ปลากดกับปลาเสื่อม นี่พอแล้วมันสิขม สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง
สุโข
สุโข อันนั้นสุโข โขไปทุก บรรยากาศท้องนาท้องไฮ่คือเก่าค่ะพี่น้อง ไคแน่มื้อนี้บด ทอดเด้อพี่น้อง เข้าใจ บ้านที่จะได้แห้งอยู่ โอ้ ขากล้องก็บ่ได้พี่น้อง สั่น ยังบ่ได้รูปใส่เลย ยำบักหุ่งพี่น้อง มื้อนี้ได้บักหุ่งมาแล้ว ค่ะ <laughs> สดๆ จากต้นคือเก่าเด้นี่ แม่นี่บางอย่างยังสดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เอาเละในก้นบักหุ่งนี่
จัดไป
นี่ยัง นี่ดิ
หก
หกอย่างหกไข่ บ่ปานใดครับพี่น้องเฮ็ดมาหุ่งก็วันนี้
สามได้
แล้วจักโลปลาแดกมานี่
มันเรื่องอะไรอยู่ กระมังดับน้อยเลย
โลละ
ว่าไปได้ว่าไปเอาเงินกับป้าไปเอาเงินตัว
โลละจักบาท
เนี่ย ว่าเราจะบาทให้เราคนละซาวเดือนนี้หลายได้จังสี่ ว่าไปมากินไอ้โต๊ะตรงไหนมา
ตกโอ้ย
เห็นห้างมดแดงอยู่โค้งอัน มันแดงอ่ะ เราจะได้ห้างมดแดงอ่ะ
ปีนเอาไป
ขึ้นไป ฮะ
ปีนเอา
ขึ้นไปคือว่าพระเจ้าพระเจ้าของโต๊ะไหม ขึ้นไปนั่งอยู่โค้งไม้เรา ไปนะเขาผู้หญิงผู้หนึ่งมาห้องไปอยู่น้ำค่อย
อืม
มันมีหมู่อยู่ผู้เดียวว่าซั่น
ว่าเป็นตาย้านนะพี่น้อง
ก็อยู่กันมันว่าหันกะบ่ได้เจ้าพระเจ้าของโต๊ะไหนก็เห็นไปอีนั่นห้อง มานี่รถ ทางผู้เฒ่าผู้หนึ่งยายเฒ่าแล้วมาเอ้า มึงสิมาหยังมึงคือว่ามึงสิไปหาลูกมึงเหรอ
ไม่คืนมาติบัด
เมื่อหาลูกมันเลยสวดหัวขึ้นมาย้อนน่ะยายนะห้องบอกไปหาลูก่
แม แต่ย้อนมียาย
แต่จะมาตกกกมา
เราเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนขี้ลุกวะ เราก็เลยไม่ได้มาจากเขาย่างขี้หมาสามมื้อแล้วจากสองสามมื้อก็จะมากิน
ขายใส่คือได้ขายมื้อนี้
มันก็ขาย ร้านป่าไปได้ร้าน
โอ้จักบาทมื้อนี้ราคา
ไปถามไม่ได้สัก
เอา
บ่ได้เบิ่ง
ยืนเบิ่งรู้ค่ะเบิ่งดูได้
เซ็ตมือก่อนพี่น้อง
อย่างกำลัง
กินข้าวป่าคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้
ให้มันละลายมัน
น้ำแข็ง
เอาละใส่น้ำแข็งก้อนมาเลยใส่น้ำแข็งก้อนมาเลย
อันเด้น้ำแข็งอยู่ในถัง ว่าแม่นเพิ่นนั่นขับรถเข้าไปซ่อมรถ ไม่พูดก็ได้ รถเข้าไปอัน นอนบนโทรศัพท์ ตำหุ่งปิ้งปลาแยก กินซีรอดกินหนังเค็มได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ป่า แซ่บคือเก่า
แข็งนะ
บ่ได้เอาฮอดมากระสินเกษตรมามื้อนี้ จักแม่นหยัง
ก็จับ มันจะจับไปดูของมังเล่นน้อยกันได้ตู้เย็นนะ
นั่นแหละว่ามักเกาะก็มีก็ยังลืม ถือเอาแต่มักนาวสดกับ ขวดมักนาวบีบใส่ขวดไว้นั่นแหละ มีหยังกินก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องกินข้าวป่า โอ้ยมันคือเป็นวืบๆวับๆแจ้งบ่แจ้งไปซั่นโทรศัพท์ก็เลย
ลมพัด
ลมพัดกล้องเอา
ลมพัดนี่แห และใบไม้ตีนี่นะ คนก็อยู่น้ำหลังใบไม้น่ะ จะเข้านั้นมาเนี่ย
อยู่นี่หลังรถนี่ เรามากินท่าละ แม่โคหิวข้าวมื้อนี้แม่โคหิวข้าวก่อน กินแล้วเราจะได้ไปนอนท่า
แม่
ท่ากินตำบักหุ่ง บอกว่าจะฟ้าวกิน
ไม่ได้นอนท่าเราเฮ็ดงานท่า
ก็บอกอยู่ว่าไปเฮ็ดงานท่านี่ไหมสินอนท่านี่ล่ะ
น้ำหวานนี่กันนี้อันนี้ก็ล้างอยู่อันนี้ก็ได้ล้างได้ว่ามันขึ้น
เป็นมึงนั่งคักเลยมึง
สาดบ่ได้มาเหรอ เอามาปูต่อเลยไหม
เดี๋ยวมาจะมาแบบนี้
เอา จะมาแบบไหน
โจมขึ้นได้ไหมตาครับ เอาสาดปูก่อน
กำลังเขาได้ความคิด
<laughs>
โอ้ยใส่ต้นกระโดดเนี่ยนะ หล่นลงใส่จังหวะ
เมื่อวานนี้พากันนั่งเนาะเอาเลยแล้วนะ
เอาน้ำกันหั่นละ
ได้หมูหน่อย
นั่ง กินมันย่ำจวดจังหวะที่แบบ
ยำไปจวด
นี่น้ำบาดเจ้าเหี้ยนะ
เขาเรียก
พี่น้องโคกก็ลืมคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้ว่าบ่ได้ตั้งใจเอามาเด้ตั้งใจบ่ได้บ่ตั้งใจ <laughs> ลืม ใส่มะนาวลงไป เอาส้มบ่ดิ
มาคันบางอย่างสิ
นี่ผงนัวใส่หลายแซ่บน้อยเด้อพี่น้อง น้ำตาลอันนี้ก็ได้ใส่หลายแซ่บหลาย
พักเมื่อวานนี่
ใส่ปลาร้าลงไป
เขาก็ฟังความอยู่
บ่กินเลยดิ
ใช่
หาแสนรู้แล้ว
โอ้ยหนังแซ่บหนังนัวแล้วจะมาหนังจาง
<laughs>
หนังเค็มเหรอ
ยังไม่ได้นะครับ
นางตั้งแต่เอ็ดบุญ อุ้ย เอ็ดบุญหาแม่อุ้ยอุ้ยกอง
พูดหน่อย
ปั่นให้นะ
นางปั่นให้เดี๋ยวน้อยเพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มไหมเนาะ
นี่บ่ได้เพิ่มยังสั่งอีเอส
ไม่เลย
มาเขาก็ตัก ตากสามเจ้า
แกก็บอกอยู่ว่าอย่างก็เพิ่มเด้ออะไร
นักไปตัก
ตา
คนเฝ้า
กินบ่พี่น้อง
แต่ผมจะลดจัก2 กิโลนึงกันเลย
ลด
เยี่ยมพี่น้องแซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน
ได้ไหม
จำไหม
หัวไข่ปากกา
ซิมมึงดูมันขาดยัง
จิ้มยังกินลูก
เอาไว้ให้ในเรื่องสิซัวใส่กระปุ้น
ลงยัง
ซัวใส่กระปุ้นกับพี่น้องปูนน่ะ ซัวใส่กระปุ้นก็เพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปนะพี่น้อง มะนาวสดนี่แหละที่เขาบีบใส่ขวดแล้ว โทรศัพท์ก็เป็น
แต่พวกไปจามมันจะได้กินอยู่หรอก
อิ่มก็เข้ามากินน้ำกันลูก กินหลายอย่าง ยักษ์
มาค่ะกินหลายคนแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นแจ้งกล้องก็เป็นแจ้งเป็นมืดๆขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมื้อนี้ มันครึ้ม
ว่ามาเอ็ดมาเถอะ
อากาศครึ้มขนาดมื้อนี้ ลมเย็น แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้ยคือเป็นมืดๆเป็นบ่แจ้งไหมโทรศัพท์
เอ้ย
เรื่อง
ไปจะได้
เป็นจ้า
แจ้งมาหน่อย
แก้ว
บาวะ
แซ่บหวานกัน
มาเลยค่ะพี่น้อง กินข้าวป่ากินกับหยังกระแซบเนาะพี่น้องกินหลายคนพร้อมบัดนี้เอ้ยแห้งแต่แนวแซ่บ
ปิด ไปกินจุ่มป่าไป เป็นสักตอนเลย
นั่นเนี่ย
เราเป็นอะไรกัน
หางเค็มค่ะพี่น้อง
กินกันเลย ไป
ซีหลอด
ไปยัง ไปอยู่
เนาะก็บอกออกนี่ออกนี่เทใส่ไปนะ
เนี่ย
เนี้ยไหม มันก็จกในสร้างแหละ ของใครเนี่ยพอ
เออกระมังบะมือ
กะได้
เอา กะละมังบาดมือว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ยมือจับลังคอบ
เก็บ
นี่บ่บาดมือก็ได้เป็นบุ้ง มันประดับอยู่
มาดับ
มาเขาละ
คือผิดว่ามือนี้
อย่างเงี้ย
วันกูผิดเลย
มักเฮ็ดอะ
เจ้ากินหน่วยบักเพชรเนาะเขาเห็นเจ้าตักกินอยู่ <laughs> ก็เฮ็ดตัว
สมไข่
ได้กินข้าวอยู่ห่มคักแท้
ไว้
พอดี
ส้มไข่ปลาเอา ทอดซื่อๆ
คั่ว บ่แล้วกับปลาสดๆนี่แหละมาคั่ว
ทอดไข่ปลาก็มีพี่น้องบ่
ไข่ประเด็กไข่ก็ได้
บ้าประกาศบ่ได้ตะเน่าเนาะ
พวกไข่ประเด็ก มันจะมันจังกิน
คือนัวแก่แท้เมื่อกี้นี่
พวกไข่ประเด็ก
อีกตัวนึง
อย่างเก่าอ่ะ
ย่างเก่า
แดงเข้มได้
นี่ก็จะเป็นคน
นั่งเลยก็บ่ดีติ ต่ออย่าลืมบอกแมคโครไว้เลยต่ออยู่มองนี่ละมองเมียตะลุดแต่ไปตะลุดมาแล้ว
ว่าจะเอาออกแต่มือนะพูดห่มนี่เนาะ มีห่มอยู่นี่เป็นปูน บ้านนั่นเนี่ย ใกล้แม่ไหลเป็นพวกนี้
เอามันออกอีหยัง
ก็จะบุกเทียง
มีเหียงบ่
มีตัวขามสิ
แคมทางว่าตัวตรงนี้
เยี่ยมทาง
ทางยังไม่ได้เรียน บ่กล้ามา
เอาไทยมานำ
ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง
ไว้สัก
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้อง
ไปพวงมาเลย
สวัสดีค่ะ